สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็น เป็น เป็นคลิปที่ทุกคนพร้อมที่จะถ่ายมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของกระติ๊บนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของกระติ๊บนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เต้นกัน แหม วันนี้เราก็จะมาเล่นอีกนะคะ เล่นเกม ซึ่งเกมนี้มีเกมชื่อว่าเกมติดให้ครบนะจ๊ะนะคะ ก็คือ จะมีตัวโน้ตนะคะ ให้เด็กๆได้ติดกันบนข้างหลังตรงนี้เนาะ แล้วก็อ่ะซึ่งกระติ๊บก็ได้แบ่งกลุ่มให้เด็กๆแล้ว แบ่งกลุ่มแล้วแล้วก็แจกตัวโน้ตให้แล้วเรียบร้อย ซึ่งให้เวลาในการจัดเรียงห้านาทีนะคะ เอ้ยไม่ใช่คือให้เขาจัดอยู่อยู่ในกลุ่มอ่ะห้านาที แต่เวลาติดตรงเนี้ย ครูจะเพิ่มเวลาให้เป็นสองนาทีนะคะ ในการติด อ่ะซึ่งสองนาทีมันก็เยอะนะ เพราะว่าตัวโน้ตมันก็เยอะเหมือนกันอ่ะทีนี้เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย กลุ่มที่หนึ่งพร้อมแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มจับเวลากลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหมเฮ้ยกลุ่มที่หนึ่งสนใจครูหน่อย กลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหมพร้อมไหมโอเคมาทีนี้ครูจะเริ่มจับเวลานะคะ ขอเวลาสิบห้าวินาทีแป๊บหนึ่งนะคะสี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มจับเวลา
Remix by ดี เจ ทิวลี่ Remix มิกมิกมิก
เอานะคะเมื่อกี้นะคะที่กระติ๊บได้ถ่ายไปนะคะ เด็กๆติดผิดนะคะก็คือมันสลับกัน ฉะนั้นกลุ่มที่หนึ่งนะคะเต้นนะจ๊ะทุกคนเต้นนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือบรรทัดที่สองอ่ะพร้อมไหมคะ อ้าวพร้อมแล้วเริ่มเลย สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่ม ที่สามนะคะเตรียมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอาเริ่มได้ เย้ กลุ่มนี้สำเร็จแล้วหนึ่งนะคะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โหนะคะทุกคนคือตอนนี้ คือเราบอกให้เขาเตรียมเต้นนะคะซึ่งข้างหลังข้างหลังซ้อมเต้นกันใหญ่เลยจ้า ซ้อมเต้นกันใหญ่เลยจ้าเอาเด้งใหญ่เลยจ้า กลุ่มที่สี่จะเริ่มในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าวเริ่มได้ สุดท้ายของเกมนี้นะคะกระติ๊บก็ขอสรุปเลยนะคะว่าเป็นเกมที่ สร้างความสามัคคีคือหนึ่ง หนึ่งสร้างความสามัคคีก็คือหนึ่ง สองการคิดวางแผนสามคือการไว้ใจและเชื่อใจกัน สี่คือ คือแบบเขาเรียกนะ สี่สุดท้ายนะคะก็คือให้ทุกคนได้เต้นค่ะเฮ้ยกลุ่มไหนต้องเต้นมา ได้เธอบทลงโทษแล้วนะคะทุกคน เอาแล้วนะคะทุกคนเตรียมพร้อมนะคะสู้ไม่สู้ ไม่สู้ด้วยเฮ้ย <laughs> เอาพร้อมนะจ๊ะ
Remix by ดี เจ ทิวรี่ Remix
เอวจะเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวจะเด้งน่าดูเจอทีไรชอบยุกยูทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ใส่กางเกงลายทางบ้านพี่ยังอ้างว้างถ้าน้องยังว่างมาเต้นให้พี่ดูบ้างเอวจะเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้งเด้งเด้ง